แม่พริ้งผู้ใจบุญตอนมีผัวผิดคิดจนตัวตาย นางแต้มลูกแมวที่แม่พริ้งเลี้ยงเอาไว้ตั้งแต่ปีก่อนนี้เป็นแมวสาวขึ้นมาพอนางแต้มเป็นสาวเท่านั้นก่อให้เกิดความวุ่นวาย โดยมีแมวตัวผู้จากบ้านใกล้เรือนเคียงมารุมงาวเฝ้าแย่งครองนางแต้มชุลมุนส่งเสียงร้องขู่กันและกัดกัน ทำให้หนวกหูไม่สางทั้งกลางวันกลางคืน ต่อมาไม่ช้าแทนที่แม่พริ้งจะต้องเลี้ยงเพียงนางแต้มตัวเดียว แต่ต้องเลี้ยงลูกๆของนางแต้มครอกแรกอีกถึง3ตัวพอนางแต้มมีลูกเท่านั้นก็หายสนไปมาก โดยแสดงธาตุความเป็นแม่ให้ปรากฏด้วยการเอาใจใส่เลี้ยงดูลูกของมัน และคอยระวังลูกแทบจะไม่คลาดสายตาเกือบตลอดเวลา ที่ใต้ถุนเรือนแม่พริ้งมีไก่ซึ่งเลี้ยงไว้แต่เดิม 2-3 ตัว แต่บัดนี้จำนวนไก่ที่เลี้ยงมากขึ้นนับสิบสิบตัวเพราะแม่ไก่ตกฟองและฟักออกเป็นลูกไก่จนตัวใหญ่เปลืองข้าวเลี้ยงทุกวันทุกวัน เรื่องเลี้ยงสัตว์ในบ้านทำให้แม่พริ้งรู้ความจริง อันเป็นธรรมชาติของสัตว์ทุกชนิดได้ว่ามันมีชีวิตอยู่ด้วยการสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ของมันเรื่อยไป เมื่อคิดถึงเรื่องแมวเรื่องไก่แล้วย้อนมาพิจารณาเรื่องของคนโดยเฉพาะคนที่ใกล้ตัว แม่พริ้งก็เริ่มกลุ้มขึ้นมาเพราะแมวหรือไก่มันจะผสมพันธุ์กันอย่างไรเป็นเรื่องของมันเอง แต่ว่าคนในบ้านซึ่งเลี้ยงไว้กำลังเป็นปัญหา ทำให้แม่พริ้งต้องยุ่งยากใจไปด้วย จะปล่อยให้มันเป็นไปตามเรื่องเหมือนนางแต้มหรือเหมือนไก่ที่ใต้ถุนนั้นไม่ได้นี่สิ แม่พริ้งถึงได้กลุ้มหนัก แม่บุญปลูกลูกบุญธรรมซึ่งแม่พริ้งเลี้ยงเอาไว้กำลังเป็นสาวใหญ่อายุได้20 ปีเศษ ความเป็นสาวของแม่บุญปลูกนี้เป็นเหตุทำให้แม่พริ้งพลอยต้องวุ่นวายใจไปด้วย เพราะแม่พริ้งเคยเป็นสาวมาก่อนแม่บุญปลูก ฉะนั้นแม่พริ้งย่อมรู้ดีว่าระยะนี้แม่บุญปลูกมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แต่แม่พริ้งอดหนักใจไม่ได้ โดยที่สติปัญญาตลอดจนความยับยั้งใจของแม่บุญปลูกนั้นต่ำต้อยน้อยกว่าแม่พริ้งมาก เมื่อแม่พริ้งเป็นสาวในครั้งนั้นย่อมยกความสำคัญให้แก่พ่อแม่ผู้ปกครองเป็นผู้ชี้ขาดหรือกำหนดชีวิตให้แต่มาตอนนี้ผิดกัน โดยสมัยนี้เจ้าตัวเขาเองเป็นผู้ตัดสินชะตาชีวิตของเขาเอง โดยเห็นไปว่าผู้ปกครองไม่สำคัญกว่าตน เมื่อชอบอย่างไรเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่เพียงให้ความเห็นว่าจะชอบหรือไม่ชอบตามด้วยเท่านั้น ถึงแม้ผู้ใหญ่ไม่ชอบเมื่อเขาชอบของเขาก็จะทัดทานห้ามปรามเขาไม่ได้ สาวคนละสมัยคล้ายกับเป็นคนละยุคจึงเปลี่ยนแปลงกันไปอย่างนี้ แม่บุญปลูกเมื่อเป็นสาวก็เริ่มมีกิริยาว่ารับรักผู้ชายแรกแม่พริ้งก็คิดว่าถ้าแม่บุญปลูกรักใครชอบใคร และชายคนนั้นเป็นคนดีมาสู่ขอก็จะตามใจยกให้แต่โดยดี เพื่อให้เขาได้เลี้ยงดูกันต่อไป แต่พอแม่พริ้งรู้ว่าแม่บุญปลูกพอใจรักผู้ใดเท่านั้นแม่พริ้งแทบเป็นลม เพราะผู้ชายทั้งแม่น้ำแม่บุญปลูกไม่รักใครแต่กลับไปรักเจ้าชายคนหลังวัดเข้าให้ เจ้าชายคนนี้แม้ท่านสมภารที่วัดก็ยังสั่นเสียนเพราะเป็นคนแทบจะไม่มีอะไรดีอยู่ในตัวเลย แต่ถ้าวัดกันด้วยความเลวละก็รับรองว่ามีอยู่ในตัวของเจ้าชายมาก กระนั้นแม่บุญปลูกก็ยังมุ่งรักเจ้าชายอย่างเต็มตัวหมดหัวใจ เมื่อแม่พริ้งจารในความชั่วของเจ้าชายให้แม่บุญปลูกฟังครั้งหนึ่ง ก็เท่ากับสลักใจให้แม่บุญปลูกเพิ่มความรักเจ้าชายเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว ยิ่งมากครั้งก็ยิ่งรักเจ้าชายมากขึ้นจนถอนใจไม่ออกกระทั่งต่อมานานวันเข้าแม่บุญปลูกก็มีความรู้สึกว่าชีวิตของตนจะขาดจากเจ้าชายไม่ได้แล้ว ปกตินั้นแม่พริ้งเป็นคนที่ไม่เกลียดใครไม่มองใครในแง่ร้ายแต่เฉพาะเจ้าชายแล้วแม่พริ้งพยายามที่จะเมตตา โดยตรวจหาความดีในตัวเจ้าชายแต่เมื่อคิดถึงเจ้าชายครั้งไรจะให้เห็นว่าเป็นผู้ที่ควรจะเมตตาไม่ได้เลยเพราะความประพฤติของเจ้าชายผิดกว่าพวกหนุ่มๆในละแวกนั้น โดยไม่ทำมาหากินอะไรให้เป็นหลักฐานมุ่งแต่เล่นการพนันเป็นนิจสิน และมีประวัติในเรื่องลักขโมยตั้งแต่ยังเยาว์วัยอยู่จนเติบโตเป็นหนุ่มแล้วยังมีชื่อเสียงเสียในเรื่องนี้ มีหนำซ้ำยังชอบเสพสุรายาเมาเข้าพวกนักเลงหัวไม้ ซึ่งสรุปลงแล้วเจ้าชายก็คือเป็นผู้รวบรวมความชั่วทั้งหลายไว้ในตัว ขนาดท่านสมภารที่วัดไม่ยอมบวชให้ แต่กระนั้นแม่บุญปลูกก็ยังยอมมีไมตรีหลงรักเจ้าชายอย่างสุดซึ้งทั้งนี้ไม่ใช่เพราะอะไร เพราะแม่บุญปลูกยังอ่อนต่อโลกฉะนั้นเมื่อเจ้าชายซึ่งมีรูปร่างและวาจาถูกใจแม่บุญปลูก ใช้กริยาวาจาวอนฝากรักแม่บุญปลูกก็เคลิบเคลิ้มและมุ่งเสน่หาอย่างหลงไหล ความจริงนั้นเจ้าฉายมุ่งรักแม่บุญปลูกเพราะแม่บุญปลูกเป็นลูกบุญธรรมของแม่พริ้ง มากกว่าที่จะรักรูปร่างหรือน้ำใจแม่บุญปลูก เพราะความร่ำรวยของแม่พริ้งอันแม่บุญปลูกมีหวังจะได้รับมรดกต่อ มรดกจากแม่พริ้งเป็นสิ่งที่เจ้าฉายพอใจในแม่บุญปลูกยิ่งกว่าจะรักแม่บุญปลูกด้วยเหตุผลอื่นทั้งสิ้น เจ้าฉายได้แต่งกำนันรำเป็นผู้ใหญ่มาสู่ขอแม่บุญปลูกในวันหนึ่งแม่พริ้งยังไม่ตอบตกลงหรือปฏิเสธอย่างไรเพราะถือว่าพ่อแม่ที่แท้ของแม่บุญปลูกยังมีชีวิตอยู่ จึงได้ให้คนไปตามพ่อแม่ของแม่บุญปลูกมาพบและเล่าเรื่องให้ฟัง ทั้งแสดงความเห็นส่วนตัวที่ไม่พอใจจะยกแม่บุญปลูกให้เจ้าชาย พ่อแม่ของแม่บุญปลูกก็ไม่ออกความเห็นอย่างไรทั้งสิ้นโดยมอบให้แม่พริ้งพิจารณาเด็ดขาด เพราะได้ยกแม่บุญปลูกให้แก่แม่พริ้งแล้วตั้งแต่ต้น แต่แม่บุญปลูกเองได้สารภาพกับแม่พริ้งว่าตนรักเจ้าชายอย่างแท้จริง หากแม่พริ้งปฏิเสธไม่ยอมยกตนให้เจ้าชายตามที่เขาสู่ขอก็จะไม่ขอแต่งงานกับผู้อื่นใดทั้งสิ้น แม่พริ้งก็ไม่ยอมตามใจเมื่อถึงวันนัดตอบต่อผู้ใหญ่แม่พริ้งก็ตอบปฏิเสธไปตรงๆตั้งแต่วันนั้นมาแม่บุญปลูกมีลักษณะอาการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเห็นได้ชัดโดยโศกซึมไม่เป็นอันกินอันนอนนั่งทอดถอนใจใหญ่จนรูปร่างผิดแปลกและหม่นหมองกว่าเดิมคล้ายมีความทุกข์อย่างสาหัสแม่พริ้งก็วางอุเบกขา โดยคิดว่าจะยอมตามใจแม่บุญปลูกด้วยเรื่องอันตนไม่นิยมพอใจไม่ได้ แต่แล้วแม่บุญปลูกก็ละเมิดประเพณีจนได้โดยหอบผ้าหนีตามเจ้าชายไปคืนหนึ่ง แม่พริ้งมีความเสียใจอย่างมากเพราะอุตส่าห์เลี้ยงแม่บุญปลูกมาตั้งแต่ยังเล็กจนโตเป็นสาวกำลังใช้ได้แคล่วคล่องแต่เมื่อเขาไปแล้วก็คิดว่าแล้วกันไป แม่พริ้งเลี้ยงแม่บุญปลูกได้เฉพาะกายแต่เลี้ยงใจบังคับใจเขาไม่ได้ เมื่อเขารักเขาชอบของเขาก็ต้องปล่อยเขาไปตามเรื่อง เมื่อแม่พริ้งคิดตกลงใจได้เช่นนี้แล้วก็ไม่เดือดร้อนอะไรอยู่เป็นปกติสุขได้เหมือนอย่างเดิม ผู้ที่ผิดหวังมากที่สุดก็คือเจ้าชายและแม่บุญปลูกเจ้าชายนั้นผิดหวังที่เข้าใจไว้เดิมว่า เมื่อพาแม่บุญปลูกไปเป็นเมียแล้ว ต่อเมื่อจัดผู้ใหญ่มาขอขมาแม่พริ้ง และแม่พริ้งรับขมาแล้วจะยอมรับทั้งตนทั้งเมียเข้าไปอยู่ในบ้านด้วย เพราะแม่พริ้งจำเป็นต้องอาศัยแม่บุญปลูกปรนนิบัติ แต่กลับไม่เป็นดังที่เข้าใจโดยแม่พริ้งชี้แจงว่าเมื่อได้เสียกันแล้วก็ขอให้ไปอยู่ทำมาหากินด้วยกันไม่ต้องห่วงหรือกังวลด้วยเรื่องตน ฉะนั้นโอกาสที่เจ้าชายจะได้เข้าพึ่งชายคาแม่พริ้งตามที่ตั้งใจจึงไม่เป็นผล และแม่บุญปลูกหนีตามตนมาก็เรียกว่าคล้ายกับมาตัวเปล่า โดยไม่มีทรัพย์สมบัติมีค่าอะไรติดตัวมาด้วยนี่เรื่องนี้จึงทำให้เจ้าชายผิดหวังอย่างมาก ในการได้แม่บุญปลูกมาเป็นภรรยา สำหรับแม่บุญปลูกซึ่งผิดหวังเช่นกันนั้นโดยที่มุ่งรักเจ้าชายจนมากเกินไป เข้าใจว่าเจ้าชายคงรักตนเหมือนกับที่ตนรัก และชีวิตการอยู่เป็นผัวเมียร่วมกัน คงจะมีความสุขคล้ายเดินไปบนทางอันโปรยด้วยดอกไม้อันหอมหวน แต่แล้วเพียงเดือนเดียวแม่บุญปลูกก็รู้สึกตัวว่าตัวคิดผิดที่ไม่เชื่อแม่พริ้ง การต้องเป็นเมียของเจ้าชายช่างเดือดร้อนขมขื่นสุดประมาณ เพราะเจ้าชายไม่ใช่คนที่เหมาะจะเป็นผู้นำของครอบครัวหรือเป็นสามีที่ดี กลางคืนของเขาคือกลางวันของชาวบ้านทั่วไปแทนที่จะพักผ่อนอยู่กับบ้านให้อุ่นใจ เจ้าชายอุทิศเวลาในเวลากลางคืนด้วยการเล่นการพนัน และเสพสุรายำเมาสนุกสนานกับเพื่อนฝูงที่พอใจ ทิ้งให้แม่บุญปลูกต้องอ้างว้างแต่ผู้เดียวส่วนเวลากลางวันของเจ้าชายเป็นระยะเวลาที่เขาพักผ่อนด้วยการหลับนอน มิได้ทำมาหากินเหมือนคนอื่นๆแต่ก็เป็นการยากที่แม่บุญปลูกจะแก้ไขได้เพราะถลำตัวยอมเป็นเมียเขาแล้ว จึงต้องยอมรับความทุกข์ความขมขื่นต่อไปอย่างชินตาโดยคิดเสียว่าเป็นกรรมของตนเอง เรื่องราวความเป็นไปของเจ้าชายและแม่บุญปลูก ในระยะต่อๆมาเป็นเรื่องอันควรเศร้าใจ ไม่ใช่เป็นเรื่องน่ามองเห็นเป็นความสุขอะไรเลยยิ่งนานวันเจ้าชายก็ยิ่งแสดงความร้ายกาจให้ประจักษ์ชัดทุกอย่าง ด้วยการมีปากเสียงทุบตีทำร้ายร่างกายแม่บุญปลูกบ้างด่าว่าทำลายน้ำใจแม่บุญปลูกบ้าง จนบางครั้งมีคนมาเล่าให้แม่พริ้งฟังว่าแม่บุญปลูกถูกเจ้าชายทารุณจนบอบช้ำน่าสงสาร แม่พริ้งก็คิดเวทนาเพราะแม่บุญปลูกเป็นผู้ที่ตนเลี้ยงดูมาตั้งแต่ยังเล็กอย่างน้อย คิดจะช่วยแม่บุญปลูกให้พ้นเวรจึงตามพ่อแม่ของแม่บุญปลูกมาสั่งให้ไปพูดกับลูกว่า ถ้าอยู่กับผัวแล้วลำบากก็ให้กลับมาอยู่กับแม่พริ้งตามเดิมเถิด จะเลี้ยงดูให้มีความสุขเหมือนอย่างเก่าที่แล้วมาก็ขอให้แล้วกัน เริ่มตั้งต้นชีวิตกันใหม่ต่อไปดีกว่า แต่น่าประหลาดใจที่แม่บุญปลูกกลับตอบพ่อแม่ของตนว่าไม่สามารถจะทิ้งเจ้าชายได้ จะขออยู่กับเจ้าชายต่อไปแม้พ่อแม่จะช่วยกันชี้แจงอ้อนวอนอย่างไรอย่างไรแม่บุญปลูกก็ไม่ยอมเชื่อฟัง แม่พริ้งจึงต้องวางอุเบกขาอีกคิดว่าเป็นกรรมของสัตว์ที่จะต้องเสวยผลกรรมของตนเองอันสุดวิสัยที่ผู้ใดจะช่วยได้ วันหนึ่งท่านสมภารที่วัดไปธุระวัดบนขากลับได้แวะเยี่ยมแม่พริ้งที่บ้าน สนทนาเรื่องต่างๆกับแม่พริ้งหลายเรื่อง แม่พริ้งจึงยกเรื่องแม่บุญปลูกมาเล่าให้ท่านฟังโดยตลอดสุดท้ายได้ถามท่านว่า ท่านเจ้าคะเรื่องนางบุญปลูกนี่อีฉันคิดหวังดีต่อมันอยากให้มันเลิกกับผัวเสีย เพราะอยู่ด้วยกันก็มองเห็นว่าจะมีความสุขได้อย่างไร ต้องลำบากเดือดร้อนทรมานกันแสนเข็ญแต่ทำไมมันจึงมองข้ามความหวังดีของอีฉันไป แม้อีฉันจะพยายามช่วยอย่างไรอย่างไรตั้งแต่ต้นมาก็ไม่เชื่อถือเลย นี่นะเป็นเพราะอะไรหรือเจ้าคะ ท่านสมภารนิ่งคิดคล้ายมองหาเหตุผลให้รอบคอบและตอบแม่พริ้งว่า โยมพริ้งช้างน่ะมันชอบกินหนามไผ่ แต่กินเข้าไปแล้วเรียวหนามทิ่มแทงปากของมันจนเลือดไหลออกมาถึงอย่างนั้นมันก็ยินดีและพอใจกินต่อไป เพราะอร็ดอร่อยคล้ายกับไม่กลัวความบาดเจ็บเรื่องของคนบางคนก็เหมือนกันแหละโยม เรามองเห็นไปว่าน่าเป็นทุกข์น่าเดือดร้อนลำบากและมุ่งหวังจะช่วยเหลือแต่เขากลับพอใจความเป็นไปของเขาอย่างนั้น แล้วเราจะช่วยเขาได้อย่างไรเพราะเขาไม่ทุกข์ แต่เรามองเห็นว่าเขาทุกข์ก็แบบเดียวกันกับช้างที่มากินน้ำไผ่นั่นแหละมันชอบของมัน แม้จะเป็นเรื่องเห็นว่าเป็นการทรมานตัวแต่มันอร่อยเป็นอย่างนี้แหละโยม แม่พริ้งฟังท่านตอบคิดดูเห็นจริงตามที่ท่านยกตัวอย่างอธิบายจึงบ่นกับท่านต่อไปว่า เรื่องนางบุญปลูกนี่อีฉันเลี้ยงมันไว้ก็อยากจะให้มันได้ดิบได้ดีมีความสุข เมื่อจะมีลูกมีผัวก็อยากให้ได้กับคนดีๆจะได้ไม่ต้องลำบาก แต่ไม่รู้เวรกรรมอะไรของมันผู้ชายถมถืดไปไม่ชอบกลับไปชอบเจ้าชายแล้วมันจะมีความสุขได้อย่างไร อีฉันว่าต้องเป็นทุกข์ตลอดชาติเลยเจ้าค่ะ ท่านสมภารตอบทันทีว่า โยมเรื่องคนที่ต้องได้เสียเป็นผัวเมียกันนั้นเป็นเรื่องสุดแต่เวรแต่กรรมช่วยกันไม่ได้ ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมีตัวอย่างถมเถพระกุณฑลเกสีเถรี เมื่อก่อนบวชเป็นภิกษุณีเป็นธิดาของเศรษฐีมีทรัพย์มหาศาลยังรักนายโจรผู้มีโทษถึงประหาร สุดท้ายต้องอ้อนวอนพ่อแม่ให้ช่วยไถ่ตัวนายโจรมาเป็นผัว และต่อมาผัวโจรก็คิดจะฆ่านางเพื่อเอาสมบัตินางจึงต้องฆ่าผัวเสียก่อน และอุบาสิกาผู้เป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบันยังได้ผัวเป็นนายพรานผู้ประกอบกรรมกระทำปาณาติบาตเป็นนิจศีล นี่ตัวอย่างแต่ครั้งเก่าก่อนยังมีมาอย่างนี้ ฉันจึงคิดว่าเรื่องคนที่จะได้เป็นผัวเป็นเมียกันนั้นสุดแต่เวรแต่กรรมซึ่งสร้างสมอบรมกันมาไม่ว่าผู้ใดทั้งสิ้น เมื่อมีผัวก็อยากได้ผู้ชายที่ดีจะมีเมียก็อยากได้ผู้หญิงที่ดี แต่ที่ดีไม่ได้หรือได้ไม่ดีนี่เพราะอะไร เพราะเจ้าตัวรักคนอย่างนั้นเองและเรื่องความรักนี้ท่านก็ว่าเกิดขึ้นเพราะเหตุสองประการ คือด้วยการเกื้อกูลกันในปัจจุบันชาติจนเกิดเป็นความเห็นอกเห็นใจทำให้ผูกมัดรัดจิตและรักกันขึ้นอย่างหนึ่ง เกิดด้วยบุพเพสันนิวาสคือเคยอยู่ร่วมกันเคยเป็นผัวเป็นเมียกันมาในปุเรชาติอย่างหนึ่ง เหตุสองอย่างนี่แหละทำให้คนรักกันและโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของกรรมคือการเคยอยู่ร่วมกันมาก่อนแล้วทำอย่างไรอย่างไรมันก็ต้องได้เสียกันอีกใครจะเข้าไปช่วยไม่ได้ แม่พริ้งฟังถึงตอนนี้สงสัยจึงซักท่านสมภารว่า ท่านเจ้าคะที่ท่านว่าผู้เป็นผัวเมียกันสุดแต่กรรมที่เขาสร้างกันมาก็ทำไมผัวเมียมากคู่ทีเดียวจึงอยู่กันไม่ราบรื่น คือต้องทุกข์ต้องเดือดร้อนลำบากต่างๆนานาละเจ้าคะ ก็ไหนๆสร้างมาด้วยกันให้เป็นคู่กันจะให้เป็นคู่ที่มีความสุขจริงๆไม่ได้หรือเจ้าคะ ท่านสมภารอธิบายว่าโยมฉันว่าแล้วยังไงล่ะว่าไม่ใช่แต่กรรมอย่างเดียว ยังสุดแต่เวรอีกด้วยดังที่พูดว่าสุดแต่เวรสุดแต่กรรมเรื่องผู้ชายผู้หญิงที่รักกันถูกอัธยาศัยกันพอใจกัน ยอมเป็นผัวเป็นเมียกันนั้นมันแล้วแต่เวรแต่กรรมของเขา ทีนี้โยมพริ้งถามว่า ก็ทำไมเมื่อสร้างกรรมคือปรารถนาจะอยู่หรือจะได้เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วบางคู่บางรายจึงต้องทุกข์ยากเดือดร้อนลำบากลำบนต่างๆนานา นั้นเรื่องนี้ก็ต้องว่าแล้วแต่กรรมหรือแล้วแต่เวรที่จะบันดาลให้เป็นไปอีก เพราะคู่ผัวเมียในโลกนี้ท่านว่ามีถึงสี่คู่ด้วยกันคู่ทุกข์คู่ยากอย่างหนึ่งและคู่เวรคู่กรรมอย่างหนึ่ง แต่ละอย่างแต่ละคู่ก็มีลักษณะแตกต่างไม่เหมือนกันโยมอยากฟังไหมล่ะฉันจะอธิบายให้ฟัง ท่านสมภารกล่าวให้โอกาสเมื่อแม่พริ้งแสดงความสนใจจะฟังท่านสมภารจึงชี้แจงโดยละเอียดต่อไปว่า เรื่องผัวเมียคู่แรกคือเป็นคู่ทุกข์คู่ยากนั้นได้แก่ผัวเมียที่รักกันจริงเห็นใจกันจริงร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันจริงๆไม่ยอมทอดทิ้งกัน เวลาลำบากก็ลำบากด้วยกันเช่นผัวทอเมียแจวผัวไถนาเมียส่งข้าวผัวเหนื่อยเมียเหนื่อยด้วย หรือยามสบายก็สบายด้วยกันผัวกินอย่างไรเมียกินอย่างนั้นผัวเจ็บเมียรักษาเมียเจ็บผัวพยาบาล คู่ผัวเมียที่อยู่ด้วยกันโดยมีความรักไม่จืดจางอย่างนี้มุ่งร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันไม่ทอดทิ้งกันเรียกว่าเป็นผัวเมียคู่ทุกข์คู่ยากอันรักไว้วางใจเป็นที่พึ่งของกันและกันได้สนิท นี้เป็นคู่ที่หนึ่งผัวเมียคู่ที่สองคือคู่สร้างคู่สมนั้น ได้แก่ผัวเมียที่ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลหรือสร้างบาปสร้างกุศลใส่ตัวเสมอๆกันเช่นผัวทำบุญเมียทำด้วยผัวรักษาศีลเมียรักษาด้วยผัวให้ทานเมียก็ให้ด้วย ผัวทอดแหเมียพายเรือให้ผัวต้มเหล้าเมียช่วยก่อไฟดังนี้เป็นต้นทำบุญเขาก็ทำด้วยกันทำบาปเขาก็ทำด้วยกัน สร้างทั้งกุศลทั้งอกุศลเสมอๆกันทั้งผัวทั้งเมียเช่นนี้เรียกผัวเมียอย่างนี้ว่าคู่สร้างคู่สมคือทำอะไรทำตามใจกันเหมือนกันนี่เป็นคู่ที่สอง ส่วนผัวเมียคู่ที่สามคือคู่ล้างคู่ผลาญนั้นได้แก่ผัวเมียที่ได้เสียกันแล้วมุ่งแต่ล้างทรัพย์สมบัติและผลาญความดีของกันและกัน ผัวหาทรัพย์มาได้เมียเอาไปใช้จ่ายด้วยการเล่นการแต่งตัวเสียมีไม่ได้ถ้าฝ่ายหนึ่งมีฝ่ายหนึ่งก็ต้องผลาญจนหมดไป นอกจากนั้นยังผลาญความดีกันอีก ผัวทำอะไรได้ดีขึ้นมาเมียต้องผลาญจนหมดความดีเมียมีดีวิเศษอย่างไรผัวต้องผลาญจนเมียสิ้นดีผัวเมียอย่างนี้เรียกว่าคู่ล้างคู่ผลาญ คืออยู่ด้วยกันเพื่อล้างผลาญกันตลอดชาติ ผัวเมียคู่ที่สี่สุดท้ายคือคู่เวรคู่กรรมนั้นได้แก่ผัวเมียที่คล้ายผูกเวรสร้างกรรมกันมาแต่ในชาติก่อนยังไม่สิ้นสุดได้ จึงต้องตามมาประจนกันอีกในชาตินี้คือเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วต้องทะเลาะกันต้องวิวาทกันต้องด่าว่ากันทุบตีกันต้องทำร้ายกันจนหาความสุขได้ยาก แต่ประหลาดที่ว่าเลิกกันไม่ได้ต้องอยู่ด้วยกันอย่างนั้นตลอดไปคล้ายกับว่ายังไม่สิ้นเวรยังไม่หมดกรรมอย่างนั้นแหละ นี้เป็นเรื่องของผัวเมียชนิดคู่เวรคู่กรรม เรื่องของผัวเมียที่ฉันว่าไปแล้วนั้นจึงเป็นผัวเมียชนิดดีสองคู่คือคู่ทุกข์คู่ยากและคู่สร้างคู่สม เป็นชนิดร้ายสองคู่คือคู่ล้างคู่ผลาญและคู่เวรคู่กรรม ทีนี้วกมาถึงเรื่องของนางบุญปลูกกับเจ้าชาย โยมพริ้งคิดดูเองกันแล้วกันว่ามันจะตกประเภทไหน แต่ฉันว่ามันเป็นประเภทสุดท้ายคือเข้าประเภทคู่เวรคู่กรรม แล้วอย่างนี้โยมจะไปคิดให้วุ่นวายใจทำไมเวรของเขายังมี กรรมที่เขาสร้างกันไว้ยังไม่หมดจึงต้องได้เสียกัน และต้องผจญเวรผจญกรรมกันต่อไปจนกว่าจะสิ้นเวรสุดกรรม นี่ฉันเข้าใจอย่างนี้ล่ะนะโยมจะคิดอย่างไรก็แล้วแต่โยมเถิด ท่านสมภารอธิบายให้แม่พริ้งฟังอย่างแจ่มแจ้ง